แม่อีนุ่ยอยากไป คล้ายๆบ่ ก็เหนื่อย เบื่อ นกไว้ไว้บอกว่าว่าที่หน้าบ่ได้หนาว รักสุรักคือเรา ฝนตก
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนเนาะสุบองสุบอนที่เขามาหับชมบรรยากาศที่เที่ยงนาหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวลงไปก็เห็นน้องเนยกับคำพองเฮ็ดหยังอยู่เนาะงอมงอมอยู่สองคนพี่น้องห้องเฮาน่ะแม่แม่แม่มาเบิ่งเฮาแน่ว่าซั่น แล้วสิลงไปเบิ่งซุเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเนาะสอง สองคู่จิ้นแห่งปีอ่ะ จะสิว่าได้ ไปพี่น้องติดตามไปเบิ่งไปชมกัน พากันเฮ็ดหยังเนาะสองคน ห้องมาเบิ่งเฮาแหน่มาเบิ่งเฮาแหน่
ไข่แต่โปเรือไข่ไข่เรือไข่ในหนึ่งเรือแต่โป
โอ้พากันเฮ็ดหยังอันนี้น่ะ
นี่ขนาดกินทั้งคู่เลย
ฮะ ปาดพาปากกระบอกพี่น้องน้องเนย
เก่งเด้อ
วางผ้าชนกันเด้อผ้ามือเด้อปลาลุงแหงหายแม่น้ำอยู่หอยจับผ้าจับมีด อุ้ยมันพาง่ายพี่น้องพาง่ายง่ายน้องเนยพายเปาะเปาะปลาลุงกินหมากกระบกน้ำน้องเนยบ่ มาเด้อกินน้ำกัน
เด้อนี่
นั่นตกแล้วอะพองเห็ด น้องเนยก็เก่งบอกก็เลิกมาเบิ่งเขาในเขาพาได้บักลายหนึ่งว่าสัน ห้องหาแม่น้ำแม่นบ่ อืม
ป้า
สบายดีปลาลุงงามๆดู
ที่ดิน สบายดีป่าลุง
อุ้ยปลาลุงตกใจเลยยกมีดใส่เอาไหมเอาไหมบ้างมีดบ้างมีด อืม
สบายดีป่าลุง
โดยเนยเด้ จิ้มอ่ะจิ้มก่อนจิ้มก่อน อุ้ยงัวเข้ามาอีกแล้ว กินน้ำบ่ อ่าเพิ่นพาบักกะบกพี่น้องได้เนาะอันได้นี่นะบ่ได้บอกให้พาหรอกพาเอง
สบายดีป่าลุง
โด
นี
ย
่
มันไก่กินได้เห็ดตกก็บ่ทันไก่ได้ อืม
โอ้สัวมานี่
คุณ โอ้ย คำพองพี่น้องด้วยความที่นางทะเลนแฮง เห็นรถเขาขี่ไปเอ้ยผู้สาวว่าซั่นแม่นบ่ โอ้ย เนยเนยตอบว่าได้เมียบอกว่าเนยว่า แสบเกินวัยเลยพี่น้องเอ้ย อืมเอามือได้เอามือได้เนยระวังโอ้ย
ถ้าเบิ่งเด้อนี่มันจะแกะ
ไม่ว่าไม่นำเก็บไม่นำเก็บ
วิ่งวิ่งนั่นไก่กิน
นี่ ยังว่าท่านใกล้ซ้ำ
อืม กระโดดเฮีย
มือมือมือเด้อมือเด้อเบิงเบิงน้ำมือน่ะ แต่ผ่าชำหนึ่งน่ะบ่ได้กินนางดอกนางเก่งแฮง
โอ้ ขี่นี่
พูดทานางพา
อีขี่กระเดือน
<laughs>
อีนี่ก็เห็ดบ่ได้
ขี้มูกเด้มันสิตกแหละเบิ่งดูพี่น้อง
ที่ตึกปากแย่
มันชกกระปกนะกระพองเอาไปสั่งถิ่มนี่นะ
เฮ้อสักออกอยู่แล้ว
เออ ข้าวยาให้กินใช่บ่
ก็เอายาให้
เนยเนี่ยยังเป็นอยู่วัดน่ะ กินยาเนาะไม่นำซื้อยามาแล้วเรียบร้อย
หาแล้วซื้อแล้วหน่อยเด้อกล่องหนึ่ง
ชื่อหยัง
ซื้อยา
ซื้อยาให้เฮาในกล่องหนึ่ง อยู่เฮือนเด้บ่มีบ่แม่ลาบ่ได้ซื้อให้บ่
อืม
อืม ได้ได้ได้ อืมอืม
จะซื้อยายังให้เราอยากเด็กกินเองให้อยากไปกิน
ยาชียมสมมันดิ
อืมยาซีมส่งมาฝากกิน
เป็นหวัดเป็นไอเด็กๆอะแต่ไข่น้องเนยน่ะเป็นเศร้าแล้วโอ้ยคือโซ่พุ่งเลย
กินบ่ได้กินยา
<laughs> ตาปากกระบอกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่นี่แหละ นึกว่าชมเพิ่นพากันเฮ็ดอีหยังชุมหัวใส่กันเอ้านี่บ่ทันไก่อีกแล้ว เออ
มันเป็นอะไร
เป็นอะไรบาทนี่
ฮะ
เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ที่เด็ดไก่ตัวนี้หน่อยนี่
ข้านคั่วได้เฮ้ย น่ะไม่เท่าสิไหมแล้วไก่ตาย สามพันบาทตัวหนึ่งเซ็ตโลดครับพอง
ตายดอก
สงสัยสิได้อัน <laughs>
มึงนะ
เอานัวหัวมวนนะพี่น้อง
อีไก่ตัวนี้กูก็เสียแล้ว
เด็กๆทากระบอกนำ เดือดดึกใช่มัน โอ้ย คือว่าแม่นเด้นางเอกหน่อยเพิ่นนี่
เบิ่งเด้อดูที่ให้เลยกาบ เสียดแม่นเบิ่งเด้อ
นี่เขาก็เล่นตามภาษาเด็กๆอะไรพี่น้องเอ้ยอยู่เถียงนาเอากับบ่ได้
เออโอ้ยมันก็แม่น
อิหยังมากมายดอก
เออแม่นฟ้าหมด
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่น พอแล้วพอแล้ว ดึกใช่มันเออ แซ่บอยู่เบิ่งกินเบิ่งก่อน ครับ อันนี้ไหว้ไหว้พอดาวบ่นี่ อืมเก่งเด้อพากระบุกได้บักลายหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าอย่าเฮ็ด
ไม่ดู
อืมป้าไว้อืม
ถ้ามึงบ่เจ็บนะ พี่เจ็บแพ้ อืม เมื่อกี้เราถือไก่น้อย
อืม
เนี่ย
พระเอกเพิ่นจมอีหยังเนาะพระเอกกับนางเอกนะ
เนี่ย โอ้บาดเดียวบาดเดียวอ่ะนี่นะ
อืม ใครเป็นคนเก็บมากระบุก
เท้าก็ไม่เท้าแกะโหลดนี่มันเป็นขานี่
เอ อ แม่นบ่ เออไปเก็บตอนไหนลูก
ฮึ
นานคำพ้องอยี่ดื้ออะไรก็เฮ้ยมันตกเบิดแล้วกระบกน่ะใกล้กินเบิดแล้วบ่ได้กินแล้วขนาดนี้ วางดีๆเพิ่นเลยว่างโลกแล้วมาเต้นออกเบิด
เอาอีกเนยเอาปกพ่อค่ะ
โอเค
<laughs> โอเคอีกได้ไหมเอ้ย
โอเค
โอ้ยจักพลังอังกฤษมาจากทางใดบาทนี่
งามงามงาม
จักโอเคจักตกลง โอเคแล้วไม่แปลว่าอีหยังบาทนี่
ฝรั่ง มาห้อง โอเคแค่ว่ายัง
<laughs>
ไม่ต้องขึ้นไปหา
บ่ยักอยู่โอเคนะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆพี่น้อง เฮ็ดเฮาก็ออกแล้วเด้อพี่น้อง
ไม่น่าเอามา
ชมอยู่ช่องบ่ดาว
บอก
ที่เบิดอีกใช่บ่ โอ้ถ้าผ้าบักกะบกเพิ่นน่ะนะ
ถ้าเบิ่งเด้อ
เอาตัวนี้ยังมาถือมือตัวนั้นผ้าแดดออกเลยแห้งย่านย่านย่าน
เอ๊ะ เอ๊ะไอ้อันนี้
ไม่เท่าเออเอาสัน
ถ้าเบิ่งเด้อ
มันเอามือแล้วห้ามให้เด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อนี่
อย่าเขาเขาหายเลย
ถ้าเบิ่งเด้อ
ถ้าเบิ่งเด้อเขาสิหายเด้อ
อืม
เอาตัวนี้นะไม่เท่าเนี่ย
โอ้ย
ปลาลูกแห้งก็ให้แม่น้ำอยู่บ่ให้น้องเนยจับมีดจับผ้า
กูเห็นแล้ว
คันเอามือแล
เนี่ย
คันเอามือแล้วหายแล้วแม่น้ำให้โลด
เอาบ่พังเด้ดึงไว้ก็บ่พัง นี่ให้เอาตัวนี้นะ
เอ้
บักคล้องผ้าคือบ่เห็นได้นะไม่เท่าผ้าคือได้อยู่เชื่ออยู่โอ้
ย
ผ้าไม่เป็น
นั่งกูด้วย
อืมดึงขึ้นเออ <laughs> ก้มบัดนี้บ่
นั่นน่ะมันผ้าน่ะหมากได้จังหมากทองรู้ถิ่มในหน้าเป่าน่ะก็เก็บมาเป่าอีก
โอ้ย
อ้าว น่ะเห็นเลย
ฮะ
เห็นหน้าผ้าแล้วบัด
งอมๆอยู่
ไอ้ตัวนี้
บอกให้เรียบร้อย
<laughs>
มีเพียงเท่านั้นนะคะ
หมักงิ้วพี่น้อง กระเพาะแม่ไม่รักบักงิ้วอีกหรือบ่จัก บ่ติเนาะ
โอ้สามารถสิกินอยู่เพียงเขามาอยากเขาบ่อยู่แล้วบัดนี้
อืม
เขาไปหันไปนี่นี่
มายังกินน้ำเฮา
ฮะ
อยากมันกินเล็กๆ
อืม
มาหน่อยนะ อืม
นั่นได้อีกเลย ปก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  แซ่บได้มันดีเอาไปขัวก็แซ่บ
มันจะขึ้นมา
พี่น้องรับซื้อบ่
ถ้าอยากขวกินเด้
แล้วถั่วกิน
อยากขายเด้
ขายได้นมผุละปองนี่ปลาลุงสิซื้อนี่เอาอยู่บ่
เออ
เออ
ถ้าอยากเอานมคือไอ้หลีดนะ
นมเกลือดิ
อืมเคย
ถ้าหมักเข้าเอานมสี แท้
ฮะ
โอมันติน
นมติน
ถ้าอยากเอาโอนมันตินนะ
ได้
เอานมโอวัลติน
ไป ไปซื้อ
นั่น
นั่นโอ้ยพายไก่กินดอกอันนั้นน่ะ
โอ้ย
พ่อมีแต่พาไก่กิน
เออพะโยนถือกันถ้วยแล้วไม่ได้ถือดอก
เบอร์เทิง
กินไม่ให้บ่หัก
ที่หับโยนยังกองไว้ซะก่อน
โอ้ย ของไผของมันเลยเนาะเนยเนาะรับผิดชอบ
โอ้ยเพื่อจะได้บกเขียวขันแน่นอนเลย มันก็ก็น้ำออกไว้
งาม
เออน่าจะได้อีกแหละ
อุ้ยบาทเดียวดิ
เออ ป๊อกป๊อกดูมันเป็นมันพาง่ายนะ
เนี่ยยังเหี่ยวไปถือไก่มันกินเฉย หลุดมือลงไปเลย
มิแต่เหี่ยมิแต่เหี่ยอยู่
มันน่าดักไว้ทางในหอบ่เห็นสามโอ้พี่น้องเลย สวนผัก
ห่วยห่วยว่าเสียกาไปได้เลย
แซวแซวอยู่เทียงนา
ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ไปตายหนามาถึง
ใครเด็กหน่อยใครเด็กหน่อยมาอยู่ผัดเงาใครเด็กหน่อยมาผัดมีสีสันแน่
เนี่ย ถ้ามาเป็นแบบเหนียวนี่ก็มาแบบ
เทียงแซวแซวอยู่เทียง
สบายดีพี่น้องหากบกนิดหน่อย
<laughs> ไปเถียงกันจักเถียงเอียงกัน
สบายดีป่าลุง
โอ้ย
มาพ้องเด้
เป็นพาสองคนเพิ่นน่ะนะแม่
สวัสดีป่าลุง
บอกกันอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่อืม
เขาก็เป็นหมู่เนาะ
อ่ามีหมู่
ขี่กระโดด
ขนาดน้องเนยบ่มาก็พ้องกันเลยนี่แหละง้อมงอมอยู่ผู้เดียวเพิ่น
นี่หมู่เขาเว้ากันอยู่ในเขากันนั่นเหรอ
อืม
เฮ็ดทันทุกอย่าง
ให้ไม่เท่าแน่ฮุบไม่ให้ไม่เท่า อืม ส่งนะกะยาน
ชมเนื้ออะไรงาน
เสือได้จะไปแก้ออกมาหนาวก็ได้บ่แต่ไม่เท่ายังใส่สามคนน่ะ สามตัวยังมันจะแก้อยู่
อีแม่น่ะใส่สามโตโห
เออ
อาดติโถ
นั่นน่ะแค่สันสองแขนยาว แขนสันตัวหนึ่งแขนยาวสอง <laughs> แต่คืนอยู่
พูดนะ
คืนให้นมสองตัวคืนแจ้งมามันหนาวหนุ่ม
อืม
อัดเขาอีกห้วยมันสิไปไหวบ่เนาะไม่ให้บ่คนสันทานบ่มีนะเป็นว่าเป็นอายจังหน่อยกัน
เออ นี่แหละเราก็เริ่มเจ็บคอเจ็บหยังเลย ติดหวัดน้ำน้องเนยนี่น้องคำพองนี่บ่จัก
นี่แต่พวก
สงสัยอยู่
พวกนุ่งอุ่นบ่น้ำก้นน่ะน่ะนี่ใช่ดิใหญ่ยังจะสิตายแล้วหนาว
อืม แม่น
ยังสิสบาตื่นมา
มามาหน่อยกับพิงไพ่เป็น
ทิ้งเด้อ
แม่นบ่
ย่าพาละลาละแบบนี้แหละมันนั่งแบบนี้แหละ
พ่อจ้ะพ่อมามามา
มันนั่งแบบนี้
ไว้ ฮุบไว้บัดนี้เอามาทุกอย่างฮุบไปไว้บัดนี้
งานกระโพกน่ะในตีนน่ะ แม่น้ำสิพาบ้านมันแม่น้ำสิพากินแล้ว ใจให้พอเด้ อันนี้ให้พอเอาให้พอ
ให้กูนี่
ให้ข้าวโพดเนี่ย
นี่
อืม
เออ
นี่ เป็น เป็น
อ่า
โอ้ย
เนยได้สาวอายุ
ขอบใจเด้อ
เพิ่น
เนยก็เอาไว้เออที่เหลือก็ให้พอ อืมเอาแม่น้ำสิพากินมัน ลาแล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เบิ่งเด็กๆกี่มือเบิ่งก็เบิ่งมือเห็นก็เห็น
เออเด็กๆกับมือเห็นก็เห็น
มือบ่เห็นก็บ่เห็น
เขาอยากขวดเด็กขวด
ตาม ตามอารมณ์ตามมันยังเขา
แม่น
เขาจะไปเขาก็มาเขาจะไปเขาก็ไป
เฮ้อกันก็มันยิบยิบเงี้ยมั้งมัน
คือเจอเขามาหลินก็เห็น
จ้า แม่นั่นแหละคือแม่ว่าแหละ
แต่เขาบ่มาก็บ่เห็น ไปตามภาษาดิหน่อย
โอ้ยโย
<laughs> น่ะ ถ้ามันอยากมาก็มาแต่เช้าพุ่น
อืมมื้อนี้มาแต่เช้าบ่ฮะหรืออะไร
มาแต่เช้ามื้อนี้นะ
อืม อะไรก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องสบายดี